วันนี้ที่ฉันได้ร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลแบบรายบุคคลในข้อกล่าวหาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมว่ามีพฤติการจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายมีความประพฤติเสื่อมเสียทางศีลธรรมอันดีฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงค่ะแต่ดิฉันได้ขออนุญาตทางสภาแล้วนะคะว่าจะใช้ภาพประกอบแล้วก็ข้าวข้อกล่าวหาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิเนี่ยท่านก็ทราบล่วงหน้ามาตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนแล้วว่าจะท่านจะต้องถูกกล่าวหาในเรื่องของจริยธรรมอย่างร้ายแรงค่ะซึ่งสิ่งที่ดิฉันพูดถึงเนี่ยดิฉันพูดค่ะ
ก็อาจจะ ทาง
ในฐานะที่ดิฉันเป็นเพื่อนกับภรรยาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิซึ่งทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ก็ทราบอยู่แล้วว่าภรรยาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒินั้น
ท่านประธานคะ
เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติและก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ดิฉัน มั่นใจค่ะว่าเพื่อนสมาชิกอยากจะได้ข้อมูลจากดิฉันเพื่อใช้ในการตัดสินใจว่าจะไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์หรือไม่ทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ค่ะท่านประธานดิฉันรับทราบและก็ขออนุญาตนะคะเพราะถ้าในการอภิปรายทั้งข้อความภาพที่แสดงออกตามสื่อในตอนนี้ดิฉันขอรับผิดชอบทางกฎหมายทุกอย่างค่ะดิฉันขออภิปรายต่อนะคะนี่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะท่านดิฉันต้องการให้เพื่อนสมาชิกพร้อมพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ฟังอยู่ขนาดนี้ได้ใช้ข้อมูลของดิฉันนั้นในการตัดสินใจว่ารัฐมนตรีชัยวุฒิสมควรที่จะได้รับการไว้วางใจหรือไม่ค่ะจากข้อมูลที่ดิฉันได้เตรียมมานะคะขอภาพประกอบด้วยนะคะจะจบแล้วค่ะท่านประธานค่ะ
ท่าน ท่านประธานคะ ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ต่อมาค่ะ ต่อมาค่ะเมื่อท่านเป็นรัฐมนตรีแล้วพฤติ
ท่านประธานคะ
คุณชนกครับ
ดิฉันยังอยู่คงอยู่ในยติอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลง แบบลงมตินะคะแบบไว้วางใจนะคะ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งค่ะแบบต้องลงมติซึ่งมันเป็นข้อมูลที่เพื่อนสมาชิกนะคะจะต้องใช้ในการตัดสินใจค่ะว่าจะต้องไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิหรือไม่นะคะซึ่งตราบาปที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวอ้างนั้นไม่ใช่ดิฉันเป็นคนทำค่ะ ดิฉันก็เป็นหัวอกแม่ดิฉันก็เป็นภรรยาและดิฉันเองก็เป็นเพื่อนของภรรยาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิเช่นกันค่ะดิฉันจะจบแล้วนะคะจากพฤติกรรมทั้งหมดที่ดิฉันกล่าวมาท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิพออยู่ในตำแหน่งแล้วมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปค่ะเชิดหน้าชูตาหญิงอื่นเยี่ยงและเหนือกว่าภรรยาตัวเองทำร้ายจิตใจภรรยาตัวเองอย่างแสนสาหัสทุกข์ทรมานจิตใจค่ะจนในที่สุดนะคะดิฉันทราบว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไ
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
คุณ
ด้มีการหย่าร้างกับภรรยา
ท่านประธานคะ
คุณ คุณชนกครับผมผม ผมขอร้องนะครับว่าผมจะไม่ให้คุณชนกอภิปรายเรื่องนี้ต่อแล้วนะครับเพราะว่า
ท่านประธานครับ
มันมีผลกระทบ
ผมประท้วงท่านประธานตามข้อเก้าครับ
นี่แหละผมกำลังควบคุมอยู่นะครับตามข้อเก้าแหละครับฉะนั้นผม
ท่านประธานปล่อยให้เพื่อนสมาชิกจากอีกฝากฝั่งหนึ่งมาขัดจังหวะการอภิปรายถ้าไม่ประท้วงกันเป็นล่ำเป็นสันเนี่ยจบการอภิปรายไปนานแล้วเนื้อหาเราก็รู้กันอยู่ว่าสถานการณ์มันเกิด
ไม่แล้วครับ คุณจุลพันธ์ครับผม ได้วินิจฉัยแล้วนะครับ ผมขอให้คุณชนก นะครับขอให้คุณชนก
ติไม่ไว้วางใจท่านประธานจะใช้วิธีอย่างนี้มาปิดปากฝ่ายค้านเหรอครับ
ดิฉันอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิในคุณสมบัติตามประมวลจริยธรรมตามญัตตินะคะที่ดิฉันได้ยื่นไปแล้วว่าดิฉันไม่อาจไว้วางใจรัฐมนตรีชัยวุฒิได้เพราะทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงไม่มีคุณสมบัติในการที่จะเป็นรัฐมนตรีค่ะ เพราะว่า มีพฤติกรรมที่ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามรวมทั้งรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทยจนดิฉันอดสงสัยไม่ได้ค่ะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานี้เอื้อประโยชน์ในกระทรวงในกระทรวงที่ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิบริหารประเทศหรือไม่และดิฉันไม่อาจจะไว้วางใจให้รัฐมนตรีชัยวุฒิ บริหารประเทศต่อไปค่ะอันตัณหาราคะนั้นแสนสาหัส ถ้าใครตัดเสียได้ฉันให้ผองอุตส่าห์เรียนวิชาหาเงินทองก็เพราะของสิ่งเดียวมันเกี่ยวกวนขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ดิฉันขอประท้วงผู้ที่อภิปรายอยู่นะคะข้อ หกสิบเก้า นะคะ ดิฉันคิดว่าเข้าใจนะคะถึงการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านนะคะแต่ก็คิดว่าในเรื่องของ เอ่อเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องในประเด็นดังกล่าวซึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับทาง ท่านรัฐมนตรีโดยตรงในการบริหารงานหรือว่าอยากจะให้ทางทางทางท่านผู้ที่อภิปรายอยู่ได้อภิปรายในประเด็นที่เกี่ยวกับการบริหารงานของท่านรัฐมนตรีแล้วก็ทางด้านของ บอกว่าทุจริตอย่างไรดีกว่าค่ะ
ดิฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะในข้อหกสิบเก้านะคะ ที่ทางท่านผู้อภิปรายเนี่ยนะคะถ้าท่านจะพูดในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีนะคะชัยวุฒินะคะดิฉันก็พยายามจะคืนรับฟังนะคะแต่ในเรื่องจริยธรรมเนี่ยถ้าท่านผิดเรื่องใดดิฉันโอเคแต่ถ้าเกิดว่าท่านพูดพาดพิงถึงครอบครัวนะคะถึงบุคคลที่สามและยังมีเด็กๆนะคะที่เป็นบุตรของทั้งสองฝ่าย นะคะทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ท่านเองต้องต้องตรวจในเรื่องของจริยธรรมนะคะของคนที่อภิปรายด้วยแต่ดิฉันกำลังฟังอยู่ว่ามีข้อไหนที่พาดพิงเกี่ยวกับรัฐมนตรีชัยวุฒิบ้างท่านพูดมาเลยค่ะท่านมีเวลาอภิปรายแค่สิบนาทีนะคะดิฉันรอฟังอยู่และห้ามพาดพิงในส่วนของบุคคลอื่นอันนี้ดิฉันขอเน้นย้ำว่าท่านประธานต้อง ต้องเข้มงวดในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากค่ะ
ฉันขอประท้วงข้อที่หกสิบเก้านะคะเนื่องจากเราเป็นผู้หญิงด้วยกันนะคะการพูดถึงครอบครัวคนอื่นโดยไม่ใช่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องงานที่เราปฏิบัติหน้าที่เราไม่ควรที่จะมาพูดในสภาแห่งนี้นะคะโดยดิฉันเชื่อว่าความเป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยมันต้องมีความเห็นอกเห็นใจมันเป็นอะไรที่บันทึกเป็นประวัติศาสตร์นะ เรื่องนี้นะดิฉันคิดว่าไม่สมควรอย่างยิ่งท่านประธานต้องให้หยุดการอภิปราย มันเสียหายจริงๆ มันเป็นเรื่องครอบครัวนะท่านประธาน
ท่านประธานครับ
แล้วจะเอารูปขึ้นแบบนี้มันถูกต้องไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ท่านประธานครับ
ท่านประธานตรวจรูปอันนี้หรือยัง
เดี๋ยวผมวินิจฉัย เดี๋ยวผมวินิจฉัยครับ
มีเรื่องชู้สาวจริงๆแล้วเราก็ข้ามไปยังประเด็นที่บอกว่า
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
ตัว
ท่านประธานคะ
บุคคลผู้นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคุณจุลพันธ์กำลังกำลังหารืออยู่ครับนิดเดี๋ยวผมให้ผมให้ประท้วง
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการในการจัดซื้อจัดจ้างอย่างไร ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็เราก็เดินหน้าได้เพราะเราทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า
ท่านท่านประธานคะ
ครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออะไรสื่อมวลชนรู้สังคมก็รู้
ครับ
นะครับเราก็เดินหน้าต่อครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณชนกยัง
ดิฉันดิฉัน
ท่านประธานครับ
เอา
ดิฉันประท้วงท่าน
ยังเอารูปภาพ
สุภชัยใจสมุทรครับ
ประธานค่ะ
ที่มีครอบครัวของท่านขึ้นมาโชว์นะครับ
ท่านประธานครับ
ยังพูดถึงบุคคลที่สามอยู่ผมก็จะไม่อนุญาตให้คุณชนกได้อภิปรายต่อนะครับ
ท่าน ประธานครับ ขออนุญาตครับ ประท้วงท่านประธานครับ
ท่านท่านสุประชัย
ครับผม ผมเข้าใจว่าในที่ประชุมแห่งนี้ท่านประธานครับ
ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ผมสุประชัยใจสมุทรครับภูมิใจไทย ผมขอประท้วงท่านประธาน ตามข้อบังคับ ข้อเก้านะครับ คือผมคิดว่า ถึงนาทีนี้เนี่ย ทั้งสภานี้ทราบแล้วว่าเรากำลัง อภิปรายท่านผู้อภิปรายอภิปรายเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นผมจึงขอให้ท่านประธานได้ใช้ข้อบังคับข้อเจ็ดสิบ คือถ้าท่านประธานเห็นว่าผู้ผู้ใดได้อภิปรายพอสมควรแล้วประธานจะให้ผู้นั้นหยุดอภิปรายก็ได้เพราะฉะนั้นท่านโปรดใช้ข้อข้อนี้ครับข้อเจ็ดสิบขอให้ท่านหยุดอภิปรายเลยครับขอบพระคุณครับ
ความจริงเรื่อง เรื่องนี้เป็นเรื่อง ประธานก็วินิจฉัยลำบากนะครับเป็นเรื่องภายในครอบครัว เรื่องที่คุณชนกอภิปรายนี่เป็นเรื่องที่มีอยู่ในยติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ในยติเขียนไว้ว่าฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง มีความประพฤติเสื่อมเสียทางศีลธรรมอันดี ฉะนั้นการที่คุณชนกได้นำเรื่องนี้อภิปราย ผมเห็นว่ายังอยู่ในยติครับคุณชนกครับเอาเอาเฉพาะ
เปลี่ยนไป
พฤติกรรมของท่านรัฐมนตรีเถอะนะ อย่าได้ไปพูดถึงภรรยาของท่านเลยนะครับเชิญคุณชนกอภิปรายนะครับแค่สรุปว่ามันมีพฤติกรรมอย่างนี้เกิดขึ้น ก็น่าจะเป็นที่เข้าใจได้
ผมชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติผมนะฮะได้ช่วยกัน ประท้วงนะครับแล้วก็ให้มีการอภิปรายควบคุมการอภิปรายนะครับซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้ประสงค์ให้มีการ ปิดกั้นนะครับจริงๆอยากให้พูดให้หมดนะครับ เพราะว่าจะจะรูปอะไรจะเปิดก็เปิดเถอะนะครับ ของมันไม่จริงมันก็ไม่มีอะไรนะครับไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ แต่ส่วนตัวคิดว่าการที่อภิปรายในประเด็นเรื่อง แบบเนี้ยนะครับมันมันไปไกลไปหน่อย นะครับแล้วผมว่ามาตรฐานมันต่ำ มันมีเรื่องให้พูดตั้งเยอะนะครับ คือการพูดเรื่องที่มันต่ำเนี่ยคนพูดก็จะต่ำไปด้วยนะครับ ภาพนี้จะติดตัวท่านไปนะครับ ผมคิดว่าคนที่ให้ข้อมูลให้ท่านพูดเรื่องนี้ไม่ได้หวังดีกับท่านหรอกนะครับ เพราะนอกจากเป็นภาพที่ ภาพไม่ดีที่จะติดตัวเราไปแล้วเนี่ย มันจะมีคดีติดตัวด้วย ครับคดีหมิ่นประมาท นะครับ ไปฟังคนโน้นคนนี้ว่ามามโนไปอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แล้วเอามาพูดในสภา ข้อเท็จจริงไม่มี นะครับ สุดท้ายไปสู้ในศาลครับ ไม่ใช่ผมฟ้องนะครับ คนที่เขาเสียหายเขาฟ้อง นะครับผมบอกเลยคนที่เอาเรื่องนี้ท่านพูดไม่ได้หวังดีกับท่านแน่นอน นะครับเพราะทำให้ภาพท่านดูไม่ดีและท่านจะมีคดีติดตัวด้วยแน่นอน แต่ก็โชคดีที่ท่านไม่ได้พูดก็คงอธิบายแค่นี้แหละครับว่า ทุกคนถ้ารู้จักผมนะครับ จะรู้ผมเป็นคนยังไงนะฮะ แล้วคุณไม่รู้จักผมคุณก็อย่ามาพูดอภิปรายในเรื่องส่วนตัวของผม ไปฟังคนนู้นคนนี้พูดมาแล้วมันพูดมันมันไม่ใช่หรอกครับ